ผมจะสอนทำพริกกะปิสูตร สิบห้า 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 นะครับ ก็ง่ายๆครับ พริก สิบห้า เม็ด ใส่ไปครับ แล้วก็กระเทียม สิบห้า กลีบ ใส่ไปนะครับ กะปิ ครึ่งช้อนเท่านี้นะครับ ใส่ไปนะครับ ตำ สิบห้า ครั้ง ซึ่งมันไม่ละเอียดครับ พูดเล่น ต้อง ยี่สิบ ครั้ง ครับ แล้วดูครับ ตามใกล้ๆให้มันประมาณนี้พอ ไม่ต้อง ไม่ต้องละเอียดมาก แค่นี้พอ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว น้ำพริกกะปิเขาไม่ตำละเอียดกันนะครับ น้ำตาลปี๊บ เมื่อกี้นี้ผมใส่กะปิประมาณครึ่งช้อน น้ำตาลปี๊บก็ครึ่งช้อนเหมือนกัน อย่าใส่เยอะ ให้สูตรนี้คือใส่น้ำตาลปี๊บเท่ากับกะปินะครับ ไม่งั้นจะไม่อร่อย ก็ ง่ายๆครับ MrHotsia เข้าครัวครับวันนี้ เมื่อกี้ผมใส่ กะปิเท่านี้นะครับ ก็ใส่น้ำปี๊บเท่ากันเลยครับ เอาขาสับเขี่ยก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ คลุกเคล้าเข้าไปครับ นี่ครับ มันเอาดูใกล้ๆตรงนี้ ดูใกล้ๆนี้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันจะติดติดนิดนึง ไม่ต้องกังวลนะครับ เขี่ยเกลี่ยให้มันเข้ากัน แล้วก็บีบมะนาวลงไป มะนาวช่วงนี้แพงนิดนึง คลึงก่อนครับ ไม่นั้นมะนาวจะไม่มีน้ำ ก็พอสมควรครับ ชิมเปรี้ยวหวานมันเค็มกำลังดี สองกีบครับ แล้วก็คน สูตรนี้ สิบห้า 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 ไม่ต้องชิม อร่อยแน่นอนครับ ก็หลังจากนั้นก็ตักเลยครับ ใส่ ครับ เรียบร้อย ชิมก็ได้ มะนาวเผื่อมะนาวมันไม่หวาน สุดยอด อ่อนเปรี้ยวไปนิดนึง ก็บีบมะนาวปิงนอกนอกครกเลยครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็มะเขือพวงนะครับ เราจะใส่ตอนหลังๆนิดนึงครับ ก็ใส่ไปสักสิบลูก ห้า หก แล้วแต่ชอบนะครับ คือมันจะให้กลิ่นหอมๆ บุพอแตกครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ ก็เอาออกมา ครับ ใส่น้ำอุ่นลงไปครับ น้ำล้างครกนิดนึง คนให้เข้ากัน เทใส่ครับ นี่คือน้ำพริกกะปิ สูตร MrHotsia ครับ ดูใกล้ๆครับจบ พริกสิบห้าเม็ดกระเทียมสิบห้ากลีบใจถ้าเกิดว่ากลีบมันเล็กให้ใส่ไปนับเป็นสองกลีบเป็นหนึ่งกลีบนะครับแล้วก็ มะนาว ประมาณครึ่งลูกแล้วก็น้ำตาลปี๊บเท่ากับกะปิคือครึ่งช้อนอร่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเที่ยวสะใจอร่อยสะใจครับ